กายเกงดำ
การการยิงกู
เฮ้ย เมื่อก่อนผมเป็นเสือมาก่อน ผมไม่อยากขี้โม้เลย เมื่อก่อนผมเดินเออผมเป็นเสือมาก่อน ผมเดินทางที่ผิดมาก่อน ข้ามาล้างแค้นมึงละข้ามาล้างแค้นเจ้าแล้วไว้ตบเทียน ข้าจะเป็นต้องการท่านจริงๆ ขอให้โชคดี
เฮียมึงดูมือกูดิ
ขอให้โชคดี
ไม่นะโดดี้ ไม่โดดี้กู มาขอโทษอะไรเหี้ย
ไปทำบอก
ไอ้เหี้ยมาร์คมาขอโทษเลย กายเกงดำ
次は承太郎。貴様だ。ディオ。
ข้าศึกอยู่ฝั่งตรงข้าม
ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ข้าศึกอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ คือเราจะไปยิงข้าศึกกันนะครับ ลื่น ตอนนี้มันมองไม่เห็นเราเลยฮะ มันเข้ามามองรถ ผมจะยิงมันแล้วครับเปิดหัว เปิดหัว
เปิดหัวดิ
เปิดหัว
เปิดหัวเฮียเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ดี
คัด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  เอ่อ action
โอ้ยเจ้าเทียนวันนี้มันเป็นตายของเจ้า
โอ้อะไรนะอะไรนะเอาไหมเอาไหม
โอ้ยิงแม่งเลย ยังยัง
นาไม่ได้อยากมาเป็นเสือ